ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับอ่ะเดินทางมาถึงผมแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับเหลือให้จับจองเพียงแค่14ลุ้นสุดท้ายสำหรับพระปิดตากระดูกผีรุ่นแรก หลวงพ่อธรรมดลหรือพระอาจารย์ธรรมดลกิตติปัญโญ นะครับ วัดหนองปรืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา นะครับตอนนี้รายการลุ้นเหลืออยู่ประมาณ14ลุ้นเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูสัก5ลุ้นแล้วกันนะแกะ5ลุ้นก็จะเหลือสัก9ลุ้นก็ให้ทุกท่านเลือกเอานะที่เหลือก็ให้ทุกท่านไปลุ้นเอาส่วนท่านไหนที่อยากจะเลือกก็เลือกเลยนะครับ5ลุ้นที่ผมจะแกะให้ดูนี้นะครับอันดับแรกเรามาดูนี่ก่อน เป็นชุดแถมยกลังนะ แถมยกรังแถมยกลังนะครับ มาดูกัน แถมยกลังอุ้ยเป็นองค์ที่เขาเลี่ยมมานะฮะใส่กรอบมาแล้วนี่นะ พอเลี่ยมใส่กรอบมาก็จะสวยอย่างนี้เลยทุกท่านดูสิ อันนี้พร้อมใช้งานอาราธนาบูชาขึ้นคอได้เลยนะ ใครเลข8ด้วยนะใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ต้องไม่พลาดด้วยประการทั้งปวงนะใครที่เป็นคอหวยเซียนพนงพนัน นะคนที่โทรเข้ามาก็อย่าพึ่งนะ <laughs> กำลังอัดคลิปอยู่ขออนุญาตนะใครที่โทรเข้ามาในช่วงที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไม่ได้รับสายแต่ว่าเดี๋ยวผมจะโทรกลับอยู่นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอ่ะโอเคนะนี่ต่อพิเศษด้วยเลข8นะฮะ องค์นี้ท่านไหนจะรับเอา400บาทแล้วกันนะเลี่ยมกรอบให้ด้วยสวยๆเอา400บาทอ่ะท่านไหนจะรับก็แจ้งมาเลข8นะ มียันหลวงพ่อให้ด้วยนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงแป๊บนึง อ่ะโอเคเนาะใครที่โทรเข้ามาก็เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ เนื้อสวยมากเห็นไหม น่าจะเป็นก้นครกนะเนี่ยนะ มีรวมทุกมวลสารเลยนะครับองค์นี้ก็เปิดไว้ที่400บาทเลี่ยมกรอบให้ด้วยท่านไหนจะรับก็แจ้งมานะคอหวยเซียนพนันขันต่อนะคนที่ชอบขอหวยนี่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงอ่ะมาดูอีกองค์หนึ่งนะ องค์นี้ก็เลี่ยมเหมือนกันนะน่าจะเป็นก้นครกเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก้นครกเช่นเดียวกันเลยนะ สวยนะเขาเลี่ยมกรอบมาให้แล้วโอ้อันนี้ฝัง ตะปูด้วยนะด้านหลังมีตะปูด้วยนะนี่ ตะปูอะไรก็ขอไม่บอกแล้วกันทุกท่านน่าจะรู้ดีคนเล่นสายพลาย นะคนเล่นสายพลายสายผีก็น่าจะรู้จักกันดีว่านี่คือตะปูอะไรนะครับคงไม่ต้องบอกแล้วเลขท่านดูสิ ต่อโค้ดอะไรเนี่ยปฐมฤกษ์เลข999ครับทุกท่าน โอ้โหดูสิ เลข999ตอง9ครับใครจะเอาองค์นี้ให้400 บาทเช่นกันอ่ะว่ามา400 บาทเช่นกันเลข999อ่ะว่ามานะครับท่านไหนจะรับแจ้งมาเลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็องค์นี้เป็นแถมยกลังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแจกทานนะ น่าจะเป็นเนื้อ ผงธูปหรือเปล่าออกเทาๆหน่อย เลข428นี่นะ428ตอกแจกอ่ะเป็นแจกทานนะเป็นผงธูปนะ อ๋อเป็นผงเถ้ากระดูกผีนะไม่ใช่ผงธูปผมจำได้แล้วเขาบอกว่ารายการแจกทานคือเนื้อผงเถ้ากระดูกผีนะครับ นี่ใครชอบแรงๆเฮี้ยนๆนะครับ นี่คือวัตถุมงคลสายแบบเนี้ยเราค่อนข้างสัมผัสถึงพุทธคุณได้ง่ายกว่าสายพระนะ ก็พระปลุกเสกเป็นสายขาวไม่ใช่สายดำบางท่านเข้าใจผิดว่าเป็นสายดำไม่ใช่หมอผีปลุกเสกนะนี่คือพระท่านปลุกเสกก็จะปลุกเสกด้วยพลังพุทธคุณนะฮะ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่สถิตอยู่ในตรงเนี้ยก็คือเป็นดวงจิตที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็คือเป็นผีที่ดีแหละนะฮะก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละฮะ คนก็มีดีมีชั่วผีก็มีดีมีชั่ว ไอ้ผีที่ไม่ดีเราก็ไม่ยุ่งกับเขาแล้วก็เอาเฉพาะดวงจิต ของสัมภเวสีของผีเนี่ย ที่ดีก็อัญเชิญเข้ามานะใครอยากทำบุญอยากช่วยเหลือคนอยากให้คนมีโชคมีลาภอยากที่จะช่วยเขาเฝ้าบ้านอยากที่จะช่วยเขา ดูแลทรัพย์สินเขาอยาก เป็นพายกระซิบช่วยเหลือเขาก็เป็นการได้ทำบุญได้ต่อยอดในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่เขาไม่ได้ทำนะเขาไม่มีโอกาสได้ทำเข้าใจไหมฮะ เขาอาจจะเริงร่าอยู่กับชีวิตที่สนุกสนาน นะใช้ชีวิตอย่างประมาท ผลสุดท้ายเขาเสียชีวิตไป เขาไม่มีโอกาสได้ทำบุญนะตรงนี้เราก็ ช่วยเขานะเขาช่วยเราเขาก็ได้บุญนะแล้วเราก็ช่วยเขานะด้วยการ ใส่บาตรแล้วก็ระลึกถึงเขาด้วยนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำแดงมาไหว้ไม่ต้องเอาอะไรมาไหว้นะครับเขาไม่ใช่สายดำนะ ก็ตอบแทนกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะฮะเขาช่วยเราเฝ้าบ้าน เขาดูแลคุ้มครองทรัพย์สินเรา เขาบอก ให้เรามีโชคมีลาภเราก็ตอบแทนเขาด้วยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาใส่บาตรให้เขาตอนเช้าซึ่งก็เป็นปกติของเราชาวพุทธอยู่แล้วที่ใส่บาตรกันทุกเช้าผมก็ใส่นะฮะทุกท่านที่ฟังผมอยู่ผมคิดว่าหลายท่านก็น่าจะใส่บาตรกันทุกวันตอนเช้าถูกไหมฮะ พอเราใส่บาตรตอนเช้าเรากรวดน้ำเสร็จเราก็ระลึกถึงเขานะ ให้เขาได้รับผลบุญตรงนี้ก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต่างคนต่างช่วยกันไม่มีอะไรติดค้างกันนะครับแค่นั้นเองนะฮะองค์นี้ก็เปิดไว้ที่ เอาเท่ากันแล้วกันเอา250 บาทนะครับเอา250 บาทเนาะ อ่ะว่าไปนะครับโอเคนะครับ เลขอะไรเอ่ยบอกยัง428นะครับโอเคตอกแจกบอกแล้วเนาะ โอเคทีนี้มาดูรายการลุ้นนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต เปิดลังให้ดูนะฮะรายการลุ้นเนื้อ ขออนุญาตเปิดลังให้ดูนะครับ นี่นะครับ หนึ่งลังก็จะมี100ลุ้นนะ ส่วนใหญ่แล้วคนไม่ค่อยเข้าใจนะในวัตถุมงคลในสไตล์นี้นะครับ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นเรื่องหวยเรื่องอะไรเนี่ยบางคนไม่เข้าใจในชอบไปขอพระ คือพระท่านละกิเลสไปแล้ว ท่านจะไปขอพระ ให้ท่านมาบอกหวยบอกเลขไม่ใช่นะเรื่องแบบนี้ต้องขอผีเพราะผียังมีกิเลสอยู่ไงผีก็เป็นคนนะเป็นคนซึ่งสมัยก่อนก็เป็นคนอย่างเราเนี่ยพอเขาเสียชีวิตไปเขาก็ยังมีกิเลสอยู่ถูกไหมฮะยังมีความโลภความอยากอยู่ ถ้าเรื่องไหนที่มันดูแล้วเหมือนจะ เอาง่ายๆดีกว่าเรื่องที่มันผิดศีลธรรมดีกว่าอย่างเช่น เรื่องเสน่ห์ถูกไหมฮะ นะ บางคนอยากมีเสน่ห์ถูกไหม บางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยเป็นเอาตรงๆดีกว่า บางคนทำงานกลางคืนนะผมยกตัวอย่าง ผู้หญิงบางท่าน ทำงานกลางคืนนะ ขอไม่บอกว่าอาชีพอะไรแล้วกันนะมีลูกค้าผมท่านหนึ่ง เขาทำงานกลางคืนนะ อาชีพอะไรท่านก็ลองไปคิดดูแล้วกัน <laughs> ก็มีหลายอาชีพเขาทำงานกลางคืนเขาต้องการให้มีคนมาชื่นชอบเขาเยอะคือเขาต้องการบริหารเสน่ห์ต้องการมีเสน่ห์และเขาก็จะชื่นชอบวัตถุมงคลในสายนี้ไม่ว่าจะเป็นไอ้งั่งเป็นอีเป๋อเป็นอะไรพวกเนี้ยนะแล้วผมก็แล้วไอ้วัตถุมงคลพวกนั้นนะส่วนใหญ่จะเป็นสายดำแต่เขาอยากจะได้สายขาวผมก็แนะนำเป็นปิดตากระดูกผีซึ่งปลุกเสกโดยพระ เกจิอาจารย์นะไม่ต้องเลี้ยงน้ำดงน้ำแดงไม่ต้องนู่นนี่นั่นเราเพียงใส่บาตรทำบุญให้เขามั่งนะแล้ว ลูกค้าผมเนี่ยเชื่อไหมคุณผู้หญิงท่านเนี้ยเขาโทรมาเล่าผมฟังว่าหลังจากได้ปิดตากระดูกผีที่ผมส่งไปให้รอบที่แล้วจำได้ไหมของหลวงพ่อคล่องใช่ไหมนั่นแหละ ได้ปิดตากระดูกผีไปเขาบอกว่า เขาเนี่ยมีโชคมีลาภนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมไม่ได้เล่าให้ท่านเชื่อแต่ผมเล่าให้ท่านฟังว่ามันเป็นมาอย่างนี้นะครับเขามีโชคมีลาภแล้วก็เขามีลูกค้ามาติดพันเยอะเลย นะแต่ผมไม่บอกนะว่าเขาทำงานอะไร นะไม่บอกว่าเขาทำงานอะไรเขามีลูกค้ามา support เขาเยอะเลยมีผู้ชายมา support เขาเยอะเลยนะเขาทำงานกลางคืนนะเขาก็เล่าให้ผมฟังนะผมก็ยินดีกับเขานะเขาได้สิ่งที่ดีเขาดีต่อตัวเขา ผมก็ชื่นใจนะในสิ่งที่ลูกค้าของเราเขาประสบความสำเร็จจากวัตถุมงคลที่เรานำมาบอกบุญเขาแค่นั้นเองนะครับก็มีแค่นั้นทุกท่านลองไปพิจารณาดูเอานะฮะนี่คือสายพรายนะสายพรายสายผีแต่เป็นสายขาวไม่ใช่สายดำนะฮะอ่ะโอเค เขามีแถมยกลังด้วยนะเดี๋ยวมาดูกัน มีแถมยกลังด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะมาดูกัน คนที่เล่นสายนี้อยู่เขารู้ดีครับเราไม่ต้องไปอธิบายบอกเขาเยอะหรอกเขารู้เยอะกว่าผมด้วย <laughs> นะบางท่านนะเขารู้เยอะกว่าผมด้วยคนที่เขาเล่นสายนี้นะ เขารู้ว่าวัตถุมงคลสายเนี่ยนะมันแรง มันใช้ได้จริงสัมผัสพุทธคุณง่ายเพราะว่าอะไรเพราะเขาเป็นผีไง ผีกับพระนี่ต่างกันนะพระท่านน่ะไม่มีกิเลสถูกไหมฮะ เวลาคุณจะไปขออะไรที่มันเป็นทางโลกกับพระท่านเนี่ยมันยากนะมันยากนะฮะแต่ขอผีมันง่ายกว่าเพราะอะไรเพราะผียังมีกิเลสไง ผีก็คือคนแบบเราเนี่ยที่มีกิเลสเนี่ยที่เสียชีวิตไปเฉยๆนะแต่เขายังมีกิเลสตัณหาอยู่นะครับ เราต้องเรียนให้ทราบก่อนนะฮะ ก็เป็นคนอย่างเราเนี่ยแต่ว่าเสียชีวิตไปแต่เขายังมีกิเลสตัณหาอยู่แต่เขาไม่ใช่ผีชั่วร้ายไง นะเขาช่วยเราเราก็ช่วยเขาแค่นั้นเองนะ อ่ะรายการแถมยกลัง เบอร์1กับเบอร์4แต่แป๊บนึงนะผมเช็คให้ รายการแถมยกลัง ผีก็มีดีมีชั่วครับเหมือนคนเรานี่แหละครับนะ ไม่ว่าทุกอาชีพครับทุกอาชีพทุกวงการนะฮะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะฮะเราก็ต้องแยกแยะ เราอย่าไปเหมารวมว่า อาชีพนี้ต้องเป็นคนชั่วทั้งหมดนะผีต้องชั่วทั้งหมดผีต้องไม่ดีทั้งหมดผีต้องหลอกคนทั้งหมด ผีต้องไม่ช่วยคนมันไม่ใช่นะท่านอย่าไปเหมารวมดิว่าผีจะทำร้ายคนนะ ผีก็มีดีมีชั่วผีก็คือคนเราเนี่ยที่ ตอนมีชีวิตก็มีทั้งเป็นคนดีและคนไม่ดีนะฮะ อย่างยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ย ผมเข้าวัดฟังธรรมตลอดนะทำบุญตลอดเป็นคนดี ผมเสียชีวิตไปนะกลายเป็นผีท่านจะบอกว่าผมเป็นคนชั่วเป็นผีชั่วได้ไหมก็ไม่ได้ก็ผมก็ตอนมีชีวิตอยู่ผมไม่ได้เป็นคนชั่วไง พอเสียชีวิตไปก็เป็นผีที่ดีได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผีชั่วร้ายถูกไหมฮะ ส่วนคนที่เขาเป็นดวงจิตคือตอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยดวงจิตของเขาเนี่ย ยึดติดอยู่กับสิ่งชั่วร้ายพอเขาเสียชีวิตกลายเป็นผีเขาก็เป็นผีที่ชั่วร้ายมันอยู่ที่ว่าจิตสุดท้ายก่อนเขาจะสิ้นลมหายใจก่อนจะดับขันไปเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ ดวงจิตเขาก็ไปอยู่ไปหมักหมมอยู่ตรงนั้นแหละเขาคิดเรื่อง กามอารมณ์เขาคิดเรื่องทรัพย์สินเขาคิดเรื่องอะไรก็ตามแต่ ที่มันดีหรือไม่ดีก็ท่านก็พิจารณาเอานะถ้าคิดเรื่องที่ดี สังเกตไหมว่า เวลาคนที่ ภาษาบ้านผมเรียกหันใจป๋าก็หมายความว่าเวลาใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยเรามักจะ เอาหนังสือสวดมนต์ใช่ไหมฮะ คือเอาหนังสือสวดมนต์มาสวดให้ฟังนะบางคนที่เขากำลังจะเสียชีวิตเพื่อให้เขาระลึกถึงคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะคือเป็นการชี้นำทางนั่นเองนะครับ ให้จิตสุดท้ายของเขาเนี่ยนะ ได้แบบว่า ได้ระลึกถึงสิ่งที่ดีๆนะฮะเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาจะเสียชีวิตเนี่ย สมองมันไม่ทำงานแล้วมันนึกอะไรไม่ออกแล้วมันจะนึกเฉพาะสิ่งที่มันค้างอยู่ใน เขาเรียกว่า memory card นะ ในเซลล์สมองลึกๆเนี่ย ส่วนจิตลึกๆของเขาเนี่ยเขาเป็นคนดีคนชั่วมัน จะฉายภาพออกมาตอนนั้นเขาจะนึกได้เฉพาะสิ่งที่เขาทำบ่อยๆเช่นเขา ถ้าเขาทำบุญบ่อยๆเขาก็จะนึกถึงตอนที่เขาใส่บุญใส่บาตรเข้าไปเขาจะนึกถึงตอนเขาใส่บาตรทุกวันนะ จิตใจเขาก็จะ อิ่มเอมถูกไหมฮะเขาจะนึกเห็นภาพบรรยากาศเวลาเขาใส่บาตรทุกวันเขามีความสุขเขาอิ่มบุญเขาก่อนเขาเสียชีวิตเขาก็จะนึกเห็นภาพนี้ดวงจิตของเขาก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีแต่บางคนนะต่างจากบางคนนะบางคนอาจจะ ยกตัวอย่างดื่มเหล้าทุกวันนะบางคนอาจจะดื่มเหล้าทุกวันก่อนจะเสียชีวิตเขาก็จะนึกถึงวงเหล้านึกถึงอะไรที่มันสนุกสนานแล้วก็จะนึกเรื่องอื่นไม่ออกดวงจิตของเขาก็อาจจะไม่ได้สงบนะฮะก็จะเป็นคนกลุ่มนี้นะฮะแต่เขาไม่ได้เป็นคนชั่วนะการดื่มเหล้าเราไม่ได้ว่าเขาเป็นคนชั่วนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันก็ผิดศีล5ข้อไงนะฮะมันก็ผิดศีลข้อ5ก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นคนชั่วไม่ว่าใครก็ดื่มทั้งนั้นเลยครับดื่มเหล้าก็เป็นเรื่องปกติขอแค่ดื่มแล้วเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแค่นั้นเองนะก็อยู่ในที่ของตัวเองนะอยู่ในจุดของตัวเองแค่นั้นเองเอาทำไมรายการแถมยกลังนะผมก็โม้ซะเยอะเลยนะ รายการแถมยกลังทำไมมีแค่1กับ4นะเดี๋ยวแป๊บนะโอเคนะครับ ทำไมเจอแค่2รายการแล้วอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวค่อยค้นเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวขอแยกออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตคละก่อนเนาะเดี๋ยวคละให้ดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวส่งไม่ทันตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วนะครับ ขออนุญาตคละดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ คละดู100ลุ้นนะครับตอนนี้เหลืออยู่ คือผมจะแกะให้ท่านดู5ลุ้น แกะให้5ลุ้นก็จะเหลือสัก9ลุ้นเนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูสัก5ลุ้นแล้วกัน รายการ แถมยกลังนี้ผมไม่แน่ใจว่า เขามี4องค์หรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูรายการก่อน แถมยกลังเนี่ยจะมีอยู่4องค์นะแต่ว่าผมเห็น2องค์นะ ยังไม่เห็นติดสติกเกอร์ ผมเช็คให้แล้วผมโม้เยอะไปเปล่าแล้วผมไม่เห็นเนี่ยนะฮะ เอาเดี๋ยวนะเอาดู เอ๊ะทำไมไม่เห็นแถมยกลัง ยังไง ไม่เห็นจริงๆนะฮะผมเห็นแค่2องค์จริงนะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากันเนาะอ่ะเจอ2องค์ก็แกะ2องค์ให้ดูนะครับ อ่ะโอเคอ๋อโอเคผมเจอแล้วนี่ไงนี่ไง นี่ป่ะอ๋อเป็นไอเลี่ยมกรอบ2องค์นี้นะคือแถมยกลังด้วยโอเคโอเคโอเคนะ แต่เขาอยู่นอกลังไงนะครับโอเค มาดูรายการนี้ อันนี้คือแถมยกลังนะฮะก้นครกรวมมวลสารอาจารย์เป่งบุญยืนโรยพลอยลงรักเรืองแสงหลังเรียบมวลสารเต็มระบบโว้วองค์นี้ ฝังปืนมาเลยเป็นไง ดูดิ กันปืนด้วยนะ นี่ ของแท้นะครับโอ้โหองค์นี้ ตัวสุดยอดแน่นอนแน่นอน องค์นี้เลข22ครับ ต่อโค้ด rare item เลข22มองเห็นไหมเอ่ย เลขตอง22นะ นี่ หลังปืนด้วยท่านอาจารย์องค์นี้เอา พิเศษเอา300แล้วกันอ่ะพิเศษไปนะครับเอา300ไป แบ่งกันไปนะเอา300พิเศษไปนะครับแบ่งไป 300 300แบ่งไปนะครับ องค์นี้นะครับ ขออนุญาตไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปส่ง เดี๋ยวส่งไม่ทันนะครับ องค์นี้ฝัง สมเด็จด้านหลังแล้วก็ฝังสิงห์ด้วย นะแล้วก็มีตะกรุดเงินใช่ไหมฮะ เนื้อก้นครกรวมมวลสารอาจารย์สมหมายโรยพลอยเสกลงรักเรืองแสง หลังเรียบอุดมวลสารเต็มระบบนะครับเอา300เช่นกันนะครับ เอา300เช่นกันอันนี้เลข21นะมองเห็นไหม เลข21นะครับนี่นะอู้อันนี้สวย เลข21นะใครจะรับก็สั่งด่วนเลยนะครับนะ สั่งด่วนเลยนะ โอเค อ่ะนะครับเดี๋ยวคละเนื้อก่อนคละเนื้อแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตติดเบอร์1ถึง100นะครับคละก่อนคละให้ท่านดูก่อน เดี๋ยวติดเบอร์สักครู่นะ1ถึง100อ่ะโอเคคละกันพร้อมปากหอมคอเนาะอ่ะขอให้ท่านโชคดี นะครับหมานๆนะขอให้ ดวงเฮงๆนะได้ ผีไปแล้วได้เลขาได้พลายกระซิบไปแล้วก็ขอให้ท่านหมานๆนะครับมีโชคมีลาภ นะการเงินการงานรุ่งเรืองร่ำรวยขึ้นนะครับรวยแล้วก็อย่าลืมผมนะ <laughs> โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตติดหมายเลข number 1ถึง100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็หยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับส่งวันนี้วันที่20พฤศจิกายนนะขอเวลาไปรษณีย์ไทยทำงาน3วันนะครับไม่เกินวันที่23พฤศจิกายน นะครับทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีบไปส่งให้วันนี้เลยกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมบุญเข้ามาสร้างโบสถ์วัดหนองปลือร่วมกับพระอาจารย์ธรรมดลกิตติปัญโยแห่งวัดหนองปลืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับกราบขอบพระคุณทุกท่านสาธุบุญด้วยครับสวัสดีครับ